คำแก้วนะครับผม
ค่ะสวัสดีค่ะ
วันนี้ก็
มื้อนี้แม่คำแก้วสิมาให้โชคเด้บาดนี้
ให้โชคเลยบ่แม่ อื
แม่น
ม ได้โชคก้อนใหญ่ไหมแม่งวดก่อน
พอดีพองามแม่
ครับ
ก็คือได้อยู่ใช่ไหมคะแม่
แม่นแม่ได้
อืมถูกตลอดใช่ไหมแม่
แม่นอันวังออก31นี่ก็โอ๊ยคัก
คักเลยบ่แม่
แม่น
อ๋อเอาง่ายๆว่าเฮงตลอดปังตลอด
แม่น
ไม่มีหลุดเลยใช่ไหมแม่
บ่มีหลุดดอกของแม่มันได้บ่แม่น2กับ3
เออตั้งแต่มาอยู่อาสมอโรคยานี่ไม่พลาดเลยใช่ไหมแม่
แม่นค่ะแต่ผัดแม่มาเพิ่นพงเป็นแม่ครัวพอมาจุดเทียน เทียนค่ำอยู่นี่ติมันก็ยังมีแต่ปังแม่ยังบอกอยู่
อืม
พอมาเป็นแม่ครัวจิตอาสาอยู่นี่พร้อมเดะแม่
ครับผม
แต่มีอยู่นี่แต่มีงานอยู่นี่แม่มาตลอดแม่แม่นแม่สิป่วยปานใดแม่ก็ต้องมาแต่ว่าแม่บ่ป่วยดอก
ครับ อืม
คันว่าสิป่วยแหน่ก็บ่ป่วยไอซื่อ
เออ ครับผมแป๊บๆก็หายใช่ไหมแม่
แม่นแล้วแม่ก็ต้องมา อันนี้มื้อนี้แม่สิให้เด้อ
ครับ
15
15
แม่น15กับ573
573
573
แม่น
ได้มายังไงคะแม่
อันนี้มันเป็นเลขของแม่เองเลย ให้มาแบบนี้ล่ะ
เป็นฝันบอกค่ะแม่
แม่น
ฝันลักษณะไหนคะแม่
ฝันแล้วเพิ่นก็มาให้แบบนี้ล่ะมาบอกแบบนี้ล่ะ
อืมเป็นเหมือนผู้ชายมาบอกจังสิบอกค่ะแม่
แม่น ชายมาบอก
เขาห้องบอกเลยบอกค่ะแม่
เขาก็บอกอยู่ซื่อนี่ล่ะก็บอกว่าเท่านี้ล่ะ
อ๋อค่ะ
เลขแม่มีเท่านี้
แม่ได้ยินเสียงเขามาบอกเนี่ยตอนมาอยู่นี่แล้วหรือว่าได้ยินอยู่นู่นแม่
แม่ก็ นอนอยู่นี่ล่ะ
ได้ยินตอนมาอาสมแล้วใช่ไหมแม่
แม่น
เสียงเป็นยังไงแม่ลองพูดให้ฟังหน่อยเสียง
แม่ก็บอกเพิ่นก็บอกว่า15เด้อ573
15เด้อแล้วก็573งี้บ่แม่
แม่นแม่นแม่ก็ซื้อไว้แล้วเดะใบลอตเตอรี่
ซื้อลอตเตอรี่ไว้แล้ว
เรียบร้อย
อื
<laughs>
ม แม่เห็นหน้าไหมแม่หน้าตาเป็นยังไงเหมือนปู่ไหมครับ
ปู่นั่นล่ะ เป็นปู่ล่ะมาบอกแม่
อืม
เป็นผู้ชายแม่นบ่ค่ะแม่
ครับ
แม่นผู้ชาย
อืม
แก่ไหมคะแม่
ก็บ่แก่ปานใดดอก กำลังพอดีนี่ล่ะ
ครับ อันนี้เป็นครั้งแรกใช่ไหมแม่ที่ว่าแม่มาสถานที่ตรงนี้แล้วได้ยินหรือว่าปกติได้ยินประจำแม่
เพิ่นมาบอก บ่ได้ยินประจำดอกแม่น อยู่นี่เพิ่นมาบอกอยู่แต่มันบ่ค่อยเห็นเพิ่น
ครับ
ถ้าแม่ฝันได้แม่ส่วนมากเพิ่นสิมาบอกมันบ่ค่อยเห็นตัวตนเพิ่นเพิ่นสิบอกเป็นตัวแม่เลยเดะเพราะว่าแม่อธิษฐานว่าถ้ามันบอกให้แม่บอกแม่นี่ต้องบอกเป็นตัวเลย
อ๋อ ครับ
ค่ะ
นั่นล่ะเพราะแม่ แม่สิบ่ค่อยเพิ่นสิบ่ให้แม่เห็นคักเดะเพิ่นสิบอกเป็นโตแล้วเพิ่นก็บอกร้องบอกแล้วเพิ่นก็ไป
โอ
จั่งซี้เพิ่นสิบอกแบบนี้ของแม่
้
บอกเป็นโตเลย
เออ ครับ
คันสิมาบอกอั่นให้แม่คิดเอานี่แม่บ่เอาแม่บอกเพิ่นแล้ว
ครับ
แม่ได้แบบนี้ล่ะ
ครับผมแม่อยากได้แบบจะๆตรงๆไม่ต้องอะไรให้มันเป็นปริศนาเนาะแม่เนาะ
แม่นแม่มักจั่งซี้เพิ่นก็บอกแบบนี้ล่ะ
อืม ครับ แม่ชอบแบบโจ้งๆไปเลยไม่ต้องตีมากไปถึงไปหยิบจับลอตเตอรี่เอาเลยเนาะแม่เนาะ
แม่น
อืม
มากมายแม่ก็บ่เอาเดะแม่เอาได้ส่ำนี้
ค่ะ
ครับ
แต่เวลาเพิ่นมาบอกนี่เพิ่นบ่ค่อยเว้าหลายความแม่นบ่คะ
อืม
บ่เว้าหลายความดอกเพิ่นบอกแล้วเพิ่นก็ไปก็เว้าส่ำนี้ล่ะเพิ่น
แม่ ค่ะ
ครับ
ก็ไป
อืม แล้วที่คุณแม่ได้ยินเสียงปู่เพื่อนมาในความฝันหรือว่าได้ยินจริงๆเลยแม่
โอ๊ยลางเที่ยเพิ่นมาบอกจนแม่สะเดิดพู้นแหล้ว แม่ลุกขึ้นมาเลยพู้นแหล้ว ย้านจำบ่ได้ลุกขึ้นมาคือจั่งเราบ่ฝันพู้นแหล้ว
อืม
อืม ครับ
มาบอกอะ แม่ก็ลุกขึ้นมา
อืม
แม่ก็จำเอา ลางเที่ยแม่ย้านแม่ลืมแม่ก็เขียนไว้พู้นแหล้ว
อ๋อ
<chuckles>
ลูกมาเขียนจดไว้เลยเปล่าแม่
แม่น
อืมครับครับผม
งวดนี้ล่ะปังแท้
ครับถือว่าเป็นปาฏิหาริย์เนาะแม่เนาะ
แม่น
มาปั๊บปู่ท่านก็มาบอกปุ๊บเลย
ครับแม่นเพราะว่าแม่ต้องมาเดะเพราะว่าคันมานี่มันสบายใจทุกอย่างแล้วก็ปังพร้อมเนาะ
อืม ครับ
ปังตลอดล่ะแต่แม่ มา แต่ยังบ่ได้สร้างแม่มานี่ปังตลอดเลยชีวิตแม่คือว่าดีอีหลี
อืม ครับผม
ค่ะ
ก็คือว่ามานี่ปังตลอดยังไม่ได้สร้างก็ปังมาตลอดเลยเมื่อก่อน่
แม นตั้งแต่เริ่มอาจารย์สร้างพู้นแม่มาแต่บ่มีอิหยังพู้น
เออ ครับผม
แม่มาอยู่นี่
ครับแสดงว่าคุณแม่นี่เป็นผู้บุกเบิกแรกๆเลยใช่ไหมแม่
โอ๊ยเบิด แม่น
อืมครับผมพูดถึงความดีที่เคยทำมากับอาสมนี่นับไม่ถ้วนเลยเนาะแม่เนาะ
แม่นแม่มาตลอด
อืมทุกครั้งที่มี
แต่เริ่มบ่มีอิหยังพู้นแม่มา
อืม มาจุดเทียนคำมาทำมานู่นอันนี้ก็คุณแม่ก็คอยมาทำกับข้าวข้าวปลาอาหารตลอดเนาะแม่เนาะ
ปังตลอด แม่นแม่เฮ็ดอาหารตลอด
ก็คือง่ายๆว่าคุณแม่นี่ร่วมพิธีทุกรอบที่จุดเทียนคำ
แม่นแม่ต้องมาตลอด
อืม
คันเห็นว่าหว่างเดือนที่บ่ได้จุดนี่แม่ยังโอ๊ยบ่ได้ไปเนาะจักที่ว่ามัน เพิ่นนั่นทหารพวกกัมพูชามารบกันนี่แม่ยังหงุดหงิดเลยเพราะว่าแม่อยากมา
เออ เคารพกันแม่เลยไม่ได้มา
แม่นเรารบกันแม่บ่ได้มาในช่วงนั้นแม่บ่ได้มาแม่ยังหงุดหงิดนะมันเคยมาแล้วมันสบายใจอีหลี
ค่ะ
ครับ
ที่มานี่
ครับ
คันได้มานี่สบายใจแต่ขอแต่ได้มา
ครับผมครับอยู่ในก็ช่างเขาจะได้มาเออครับผม
แม่นะ ปังปังตลอดอีหลี ปีนี้แม่งปังอยู่แล้ว
ครับ
ได้มันได้อยู่แล้ว
อืม
อันนี้ก็คือเป็นแนวทางเด้อ
ครับคุณแม่ให้ไว้เป็นแนวทางเนาะแม่เนาะ
ค่ะ
จ้า
อืม
เพิ่นมาบอกแค่สองคู่เท่านี้บ่คะแม่
คัน บอกเท่านี้ล่ะของแม่
ครับผม
ของแม่มีเท่านี้
ครับแล้วก็เคล็ดลับความปังของแต่ละคนเนี่ยขึ้นอยู่กับบุญวาสนาของแต่ละบุคคลด้วยเนาะแม่เนาะ
แม่น
ถูกไหมครับแม่
จ้ะ
เออแม่อาจปีนี้นี่อาจจะเป็นดวงของคุณแม่ก็ได้คุณแม่ก็เลยถูกถูกถูกมาตลอดเนาะแม่เนาะ
จ้ะ
อืมแต่ว่ายังไงคุณแม่ก็ให้ไว้เป็นแนวทางหนึ่งตัวไหนนะแม่ขอย้ำอีกรอบหนึ่ง
15กับ573
573
แม่น
573อืม
ค่ะ
เพื่อนมากระซิบบอกใช่ไหมแม่
แม่น
แล้วปู่เคยมาเขียนให้ไหมแม่หรือว่าได้ยินแต่เสียงกระซิบ
เพิ่นบ่มาเขียนเพิ่นบ่เขียนบอกจักเที่ยของแม่มีแต่เพิ่นบอกแบบนี้เลย
อืม
บอกแบบนี้เลยคันแม่นเขียนนี่ถ้าแม่เคย
ครับ ครับ
อยู่ครั้งหนึ่งที่มาเขียนเนี่ย แม่จำบ่ได้ แล้วบัดนี้มันจำตัวบ่ได้แม่ก็เลยบ่ให้เพิ่นเขียนให้บอกแบบนี้แม่จำได้
ครับ
ค่ะ
แบบนี้
อืม ครับครับผมก็คือว่ามาถึงวันแรกคุณแม่ก็ฝันเลยใช่ไหมแม่
แม่น
เออ
ฝันแม่มา 3มื้อแล้ว
ครับครับแล้วคุณแม่จะกลับวันไหนครับแม่
โอ๊ยจุดเทียนคำแล้วพู้นแหล้วแม่
โอ้ครับ ถ้างั้นเอาไว้เดี๋ยวใกล้ๆวันเลขออกเดี๋ยวแอดมินมาถามใหม่นะแม่
จ้ะ
เผื่อปู่ท่านมาย้ำตัวเลขคุณแม่อีกใกล้ๆวันเลขออกเนาะแม่เนาะ
จ้ะๆ
อืม อันนี้ก็ให้เอาไว้เป็นแนวทางไปหยิบจับลอตเตอรี่ก่อน ไม่แน่เนาะใกล้ๆวันเลขออกปู่ท่านอาจจะมาย้ำอีกก็ได้เนาะแม่เนาะ
จ้ะ
เออครับครับผมให้มา15กับ573เนาะแม่เนาะ
จ้ะ
เอาไว้เป็นแนวทางไปหยิบจับตรงนี้หยิบจับลอตเตอรี่หรือยังแม่
แม่จับแล้ว
ตัวไหนแม่จับตัวไหนไว้
573
573ตรงตรงตรงเลยบ่แม่
แม่น ตรงๆแล้วของแม่
อืม
งวดเมื่อกี้ดังแท้ๆค่ะแม่573ดังมากมันอาจจะออกย้อนหลังงวดนี้ก็ได้
เออ
อืม
แม่ก็บ่รู้แต่ว่าแม่มัก
ค่ะ แต่ว่างวดนี้
เออ
เลขเลย
บ่ดัง
บ่ดังก็บ่เป็นหยังก็เลขดังแล้วมันสิบ่ได้
ค่ะ อืมค่ะแม่
ของแม่
เออเลขดัง
ส่วนมากเลขแม่มันออกย้อนหลัง
ครับผม เนาะคุณแม่มีอะไรจะฝากถึง
จ้ะ
FC ในช่องไหมแม่แบบการจุดเทียนคำวิธีปังเสริมดวงอะไรอย่างเงี้ยแม่
โอ้โอ้แม่ก็อยากบอก FC ทั้งหลายคันอยากปังก็ต้องมาจุดเทียนคำ
อืมครับผม
มาจุดโลดปังแท้ปังแน่นอนเลย
ครับผมขึ้นอยู่กับบุญบารมีแล้วก็ดวงแต่ละคนด้วยเนาะแม่เนาะ
จ้ะ
เออ
ถ้าบ่อั่น บ่ถูกบ่ใกล้ก็คือเป็นแนวทางเด้อเพราะว่าแม่ฝันได้แบบนี้
ครับผมปู่ท่านมาให้ยังไงก็บอกไปอย่างนั้นเนาะแม่เนาะ
อืม จ้ะเพิ่นให้จั่งใดก็บอกไปจั่งแบบนี้ล่ะเพราะว่า มันเป็นแนวทางเนาะ
ครับ
คันผู้ใดมีดวงคือมีบุญก็จั่งสิโชคนำกัน
อืมครับบุญสัมพันธ์มันก็ถึงจะมีโชคด้วยกันเนาะแม่เนาะ
แม่น
อืมครับไปยังไงก็ขอขอบคุณแม่คำแก้วมากๆนะครับขอบคุณ
หวัดดีหวัดดีจ้า
ค่ะ
ครับขอบคุณครับผม
ขอบคุณค่ะ ค่ะท่านผู้ชมเป็นแนวทางของคุณแม่คำแก้วนะคะเป็นเพียงแนวทางในการหยิบจับสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะก็ฝากตามโค้งสุดท้ายด้วยนะคะเผื่อคุณแม่มีฝันเพิ่มเติมวันนี้แอดมินก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ